สวัสดีค่ะนักเรียน ครูแก้มยุ้ยมาแล้วนะคะ วันนี้มาในเรื่องสระไอไม้ม้วนใคร่ครวญรู้ สระไอไม้ม้วนหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สระไออ่านว่าไอ นะคะ เหมือนสระไอไม้มลายนะคะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ ย้ำว่าเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น โดยคำที่ผสมกับสระไอไม้ม้วนนั้นนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา มีแค่ ยี่สิบ คำเท่านั้น จะเป็นคำใดนั้น เดี๋ยวเรามาฝึกสะกดกันก่อนนะคะ ค่อยไปหาคำตอบด้วยกัน ใจ จอ ไอ ใจ ใจ จอ ไอ ใจ ได ดอ ไอ ได ได ดอ ไอ ได ใน นอ ไอ ใน ใน นอ ไอ ใน ใบ บอ ไอ ใบ ใบ บอ ไอ ใบ ใย ยอ ไอ ใย ใย ยอ ไอ ใย ใส สอ ไอ ใส ใส สอ ไอ ใส ต่อไปเรามาทดสอบหนูอ่านได้กันเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทดสอบด้วยตัวเองก่อน มีทั้งหมด หก คำ หก คะแนน ลุยกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทดสอบด้วยตัวเองแล้วนั้นได้กี่คะแนนกันเอ่ย ต่อไปมาทดสอบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำที่หนึ่ง อ่านว่า เอาใจ สะกดค่ะ อ เอา เอา จอ ไอ ใจ เอาใจ คำที่สองอ่านว่าใยดี สะกดค่ะ ยอไอใย ดออีดีใยดี คำที่สามอ่านว่าสีใด สะกดค่ะ สออีสี ดอไอใด สีใด คำที่สี่อ่านว่าใบชา สะกดค่ะ บอไอใบ ชออาชา ใบชา คำที่ห้าอ่านว่าตาใส สะกดค่ะ ตออาตา สอไอใส ตาใส คำที่หกอ่านว่าในนา สะกดค่ะ นอไอใน นออานา ในนา ต่อไปเรามาฝึกอ่านโดยไม่สะกดกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง เอาใจ คำที่สอง ใยดี คำที่สาม สีใด คำที่สี่ ใบชา คำที่ห้า ตาใส และคำที่หกค่ะ ในนา ต่อไปเรามารู้จักคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน ยี่สิบ คำกันนะคะ ในบทกลอน ยี่สิบ ม้วนจำจงดี เรามาช่วยกันอ่าน ช่วยกันท่องไปพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วน จำจงดี ยี่สิบม้วนจำจงดี ก็คือคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนทั้ง ยี่สิบ คำ ที่คุณครูทำไว้เป็นสีๆนั่นเองนะคะ จะเป็นคำไหนนั้นไปดูกันค่ะ คำที่หนึ่ง ใหญ่ คำที่สอง ใหม่ คำที่สาม ให้ คำที่สี่ ไพ คำที่ห้า ใช้ คำที่หก ใฝ่ คำที่เจ็ด ใจ คำที่แปด ใส่ คำที่เก้า ไหล คำที่สิบ ใคร คำที่สิบเอ็ด ใคร่คำที่สิบสองใบ คำที่สิบสามใส คำที่สิบสี่ใด คำที่สิบห้าใน คำที่สิบหกใช่ คำที่สิบเจ็ดใต้คำที่สิบแปดใบคำที่สิบเก้าใย และคำที่ยี่สิบใกล้ ค่ะเมื่อเอาคำที่มีสีเหมือนกันมาจับเรียงกันใหม่นะคะก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ บรรทัดแรกสีน้ำเงินนะคะมีคำว่า ใจ ใบ ใส ใด ใน ใย บรรทัดที่สองนะคะอยู่ในรูปไม้เอกนะคะมีคำว่าไฟ ใส่ ใช่ บรรทัดที่สามสีเขียวค่ะอยู่ในรูปไม้โท มีคำว่าให้ ไผ ใช้ ใต้ ใบ บรรทัดที่สี่นะคะอยู่ในรูปอักษรนำนั่นก็คือตัวหอนำนั่นเองนะคะ มีคำว่าใหญ่ ใหม่ ไหล และบรรทัดสุดท้ายค่ะบรรทัดที่ห้านะคะ เป็นคำที่มี คำควบกล้ำค่ะมีคำว่าใคร ใคร และใกล้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะกลับมาทบทวนกันอยู่ประจำนะคะโดยเฉพาะยี่สิบม้วนจำจงดีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย